สวัสดีค่ะเจ้โหดค่ะ วันนี้ก็มา จัด อี พี สี่ นะคะฮากับเจ้โหด อี พี สี่ เกี่ยวกับสปริงเกอร์อีกแล้วนะคะ พอดีอ่าเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ มีลูกค้าโทรมาบอกว่าเจ๊ ผมสั่งสปริงเกอร์แบบเดิม ด้วยความที่ว่าลูกค้านะคะ ถ้าเคยซื้อของร้านเจ้โหดเนี่ยทักมาก็ได้ หรือว่าโทรมาเนี่ยแจ้งชื่อนิดนึงว่าอ่าผมอยู่จังหวัดอ่าสมมติสมมติเนาะอยู่ศรีสะเกษนะ อยู่นครพนมนะอะไรเงี้ยอ่าอยู่จังหวัดนี้นะที่เคยซื้อหัวสปริงเกอร์กับเจ้โหดอ่าเบอร์นิ้วครึ่งสองนิ้วอะไรเงี้ยเกินสักนิดนึงก็ยังดีนะคะอาจจะเอาสเปคไหนไซส์ไหนลูกค้าเจ๊เยอะเจ๊ก็จะจำชื่อลูกค้าหรืออะไรไม่ได้ เจ๊จะเมมไว้ในอ่า Word Excel ก็จริงนะคะ แต่เจ๊ก็จะจำชื่อลูกค้าไม่ได้หมดแต่นี้ลูกค้าโทรมาบอกว่าเจ๊ ผมเคยซื้อสปริงเกอร์อันนิ้วครึ่งกับเจ๊อะเอาเอาเอาแบบไหนคะ เอารุ่นไหนเจ๊ก็ถามงี้เนาะเขาบอกว่าที่เคยเอากับเจ๊นะ <laughs> ที่เคยเอากับเจ๊นะ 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 ดูนะคะ ลูกค้าพูดพูดจะพูดอะไรเรียบเรียงคำให้ถูก ที่เคยซื้อกับเจ๊นะ ที่เคยสั่งกับเจ๊นะ ใช้คำพูดให้ถูก ที่เคยเอากับเจ๊นะ ตกใจมากเลยค่ะ เจ๊ก็เลยถามว่าที่เคยซื้อหรือเปล่าพี่ เออ ที่เคยซื้อน่ะ ก็ยังย้ำนะ เออ ที่เคยซื้อน่ะ เคยเอากับเจ๊มาตัวนึงแล้วน่ะ โอ้แม่เจ้า ดีผัวบ่อยู่แถวนี้อ่าเจ๊ก็เลยบอกอ๋อไซส์นิ้วครึ่งสีฟ้าไหมคะพี่โหแบบเสียงสะอึกแบบเป็นคนพูดไม่ชัดไปเลยนะคะ สตันไปเลยนะคะ ช่วงนั้น ก็เลยบอกว่าพี่จะใช้กี่หัว เอาหัวเดียวเอาหัวเดียวเอาแบบที่เราเคยเอากันเด้อเอาเคย เอาเอาแบบที่เคยเอามาให้เด้อที่เคยส่งให้ผมเด้อว่าสั้นโอ้ยใจหายใจคว่ำอ่าโอเค ยอมยอมหยวนหยวนกันไปนะคะ แต่ก่อนที่จะสั่งซื้ออะไรก็พยายามเรียบเรียงคำพูดให้ถูก ถ้าไลน์มาก็ส่งรูปส่งอ่าอ่า อะไรสินค้าอะไรที่เคยซื้อกับเจ๊หนถ่ายรูปมาก็ได้ มันจะได้ชัดเจนนะคะ สั่งซื้ออะไรส่งรูปมา ถ้าโทรมาก็เรียบเรียงคำพูดให้ถูก อย่าพูดสั้นพูดห้วน อีป้าก็ตกใจนะคะ เคยเอากับเจ๊โหดมาแล้วตัวหนึ่งเออ ดีค่ะดีว่ามีคำว่าตัวหนึ่งถ้าเคยเอากับเจ๊มาแล้ว อืมเว้นวรรคซะห่างเลย เคยเอากับเจ๊มาแล้ว ตัวนึงอย่างเงี้ย เจ็บปวดรวดร้าวนะคะ เว้นวรรคให้ถูกฮากับเจ๊โหด แต่เจ๊โหดไม่ฮานะคะ เรื่องนี้ ฝากไว้ให้คิดค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊โหดค่ะ มีคนส่งมะยงชิดมาให้กินนะคะ ตอนนี้เปิดกล่องแล้ว นี่ ลูกใหญ่มาก ไม่รู้ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ใจดีส่งมะยงชิดมาให้ ลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่มีผลหมากรากไม้ อยากให้เจ๊ชิม ส่งมาได้ ขอแค่ว่าส่งมาให้กินฟรี อย่าใส่เสน่ห์นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู ลูกใหญ่เบอร์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ packing มาอย่างดีนะคะ เราต้องช่วยกันสนับสนุนเกษตรกรไทยนะคะ เนี่ยค่ะ เจ๊ก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะกินโชว์ให้ดูว่า มันอร่อยขนาดไหน อ่า แบบบ้านๆเลยนะคะ เบิ่ง ดีไม่เช็ดใต้รักแร้ อ่า ลูกใหญ่นะคะเนี่ย ใหญ่ ใหญ่ไหม ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ถ้าใครส่งมา ชื่อที่อยู่เจ๊ส่งของไปให้ มีชื่อที่อยู่เจ๊นะคะ ไม่ต้องมาถาม ที่อยู่เจ๊ ชื่ออะไร เบอร์อะไร ระบุแค่เจ๊โหดก็ได้ขนส่งทุกศาสตร์เขารู้จักร้านเจ๊ ลูกใหญ่ อร่อย ใครที่ทำสวนผลไม้ แล้วพูดกับเจ๊โหดไว้ว่า เดี๋ยวจะส่งผลไม้ไปให้เจ๊โหดชิม เดี๋ยวจะส่งมาให้ ยังไม่ส่งรักษาสัญญานะคะ ให้ส่ง มาให้เจ๊โหดด่วน ถ้าพูดแล้วต้องรักษาสัญญา พี่ไม่ใช่ลุงตู่ พี่ต้องรักษาสัญญานะคะ ขอให้ จบที่ลุงตู่ที่พูดแล้วไม่ไม่ทำตามคำพูด อืม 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 ทำ ส่งมาอย่าใส่เสน่ห์นะคะ เจ๊โหดชอบกินผลไม้มาก มีช่วงหนึ่งที่คลอดลูก แล้วเจ๊กินผลไม้แทน แทนข้าว เที่ยงกับเย็น จนผอม แต่ตอนเนี้ย กลับมาอ้วนเหมือนตอนจะคลอด <laughs> อืม อร่อยมาก อืม แล้วก็ขอร้องนะคะ ใครจะส่ง อ่า ผลหมากรากไม้มาให้ ขอร้องว่า ให้ส่งมาอีก อืม มันเป็นแอป เป็นคนไม่ค่อยทาลิป แล้วมันเป็นแอปทาปาก มันก็เลยเป็นภาพคาบคาบอย่างนั้น แซ่บเติบค่ะ รับได้ทุกอย่างนะคะ ผลไม้ทุกอย่าง มะม่วง ทุเรียนทุกอย่าง กินได้หมดที่เป็นผลไม้นะคะ ส่งมาตามที่อยู่ที่เจ๊ หน้ากล่องเจ๊เลยค่ะ
Farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy o, the farmer in the dell.
เม็ดเล็ก